สวัสดีค่ะ วันนี้แสนดีจะมาทำอะไรคะ
อาจจะสอนทำเมนูอร่อยมาก
สอน เมนูอะไรคะ
ทำ เมนูสปาเกตตี้เบลา
ค่ะ
ค่ะ จะมีคราว
แสนดีมีมงกุฎ
จะมีมงกุฎ
ทำไมหนูถึงได้มงกุฎอันนี้มาคะ บอกก่อนสิ เพราะ อะไรคะ
Because today is my birthday.
วันเกิดของแสนดีใช่ไหม
ค่ะนัก
ที่
ที่โรงเรียนอนุบาล
โรงเรียนอนุบาลทำไมคะ เขาฉลองให้แสนดีใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลของที่นี่นะคะ ทุกโรงเรียนเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ไหนก็ตามแต่ พอฉลองวันเกิดแล้วเขาจะทำ มงกุฎให้ เป็นสัญลักษณ์ว่าวันนี้วันเกิดของคนนี้นะเสร็จเรื่องของน้องแสนดีไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่ไปเก็บใบอะไรมาคะ ใบอะไรมาคะ ชื่อว่าใบ
ไม่กระเทียมปาก
เราจะมาทำเมนูอะไรกันคะ นี่เก็บมาไม่เยอะนะคะ เพราะว่า นี่มันอยู่ใกล้บ้านเรานิดเดียวเอง แล้วคราวนี้ก็คือ เก็บมาก็เก็บเฉพาะพอกินนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเก็บมาเยอะ จะเป็นภาระ กินเยอะแล้วเดี๋ยวจะอ้วนเกินใช่ไหม <laughs> อ้วนแล้วต้องทำไงคะ อ้วนแล้วทำไง ต้องออกกำลังกายใช่ไหม
อือฮึ And then
หนักหน่วง เรามาดูส่วนประกอบของสปาเกตตี้กันก่อนไหม ว่าซอสสปาเกตตี้ของเรามีอะไรบ้างบ้างคะไหนน้องแสนดีบอกสิ อันแรกคือ
น้ำมัน
น้ำมันค่ะ อันที่สองคือ
น้ำมันค่ะ นมสด
นมสดค่ะเอาอันที่สามคืออะไรคะ
ค่ะ หัวหอม
หัว หอมค่ะ
แล้วก็
แล้วก็อะไรคะ
มีหัว
แล้วอันนี้คือใบ
แบเลา
แบเหลาหรือว่าใบกระเทียมนั่นเอง
มันยังมี เนยแล้วก็พาร์เมซานชีส
ด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกสุดจริงๆนะคะ ก็คือการล้างใบกระเทียมก่อน พูดถึงเราก็ใช้ไม่เยอะนะ เอาพอแล้วลูกพอแล้ว เห็นไหม ยังเหลืออีกตั้งเยอะ เดี๋ยวพาไปฝากเพื่อนอะไรเงี้ยนะ
บ๊ายบาย
มาแล้วมันต้นมันติดดินนะเนาะ แล้วมันมีใบไม้ใบอะไรล้างให้สะอาดเลยค่ะ สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาหั่น แล้วก็หั่นหัวหอมใหญ่นะคะ ปอกเปลือกก่อนตอนแรกปอกเปลือก
ฉันนี่ปอกเกือบได้
ปอกอ่ะให้ปอก อ่ะปอก
อันนี้คือหัวหอม แล้วก็เรา จะ ปอก
ปอกระวังต้องร้องไห้นะ เวลา มันเข้าตาแล้วมันจะทำให้ร้องไห้อ่ะ ค่ะ เอามา จากนั้นก็ล้างน้ำค่ะ โอเคอ่ะ ล้าง ขยำขยำขยำให้เศษฝุ่นมันออก โอเค เสร็จแล้วคะ
Fresh onion. <laughs>
<laughs> เอาล้าง เอาพอแล้ว เสร็จแล้วนะ เช็ดมือ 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 เอา โอเค คราวนี้ก็หั่น
แล้ว ก็แล้ว
เปิดไฟก่อน ตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่หอมลงไปค่ะ หอมใหญ่นะคะ โอเค แล้วก็ผัดให้สุก วิธีการดูว่าหอมใหญ่จะสุกหรือเปล่า ให้ดูที่ มันจะใสขึ้นนะคะ เอาผัด เอาขั้นตอนต่อไปคือการปั่นใบ
เรามีอันนี้
กระเทียมกับนม โอเคอะ ใบกระเทียม โอ้ย ตกเลยไม่เป็นไรอะ เอาใส่ใบกระเทียมไป เดี๋ยวดูปริมาณอ่ะ ใส่หมดเลยอ่ะ
เราใส่ให้หมดเลย
เอาใส่ค่ะ เอาหนูใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวแม่ผัดหอมใหญ่ไปทางๆโอเค
แล้วก็
ใส่ช้าๆนะ ใส่เลย ใส่เลยอ่ะ ใส่ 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 ใส่อีก ใส่อีก โอเคพ่อ นี่ ปั่นแล้วให้ความละเอียดจะประมาณนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้เลย เรากลับมาที่หอมของเราต่อนะคะ นี่เห็นไหม โอเค ประมาณนี้พอใสๆแล้วก็เข้มๆขึ้นนิดนึงก็ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่นมกับใบแบเล้าลงไปเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ผงซุปค่ะ ใส่ไปประมาณนี้ คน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 
Because I'm now beautiful.
ปิดไฟนะคะ พอเป็นอย่างนี้ จากนั้นก็ใส่เนย ใส่ เนยลงไป
Smell good.
พอใส่ลงไปแล้วก็คน คนให้เนยละลาย จากนั้นก็ใส่พาเมซานชีสลงไปซานชีสเอาใส่ไปสักโอ้หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน2ช้อนพูนๆก็แล้วกันอ้าวแล้วก็คนค่ะ คราวนี้มันจะมีความหนืดแล้วนะ2ช้อนไม่พอเอา3ช้อนเลย3ช้อนนะคะ โอเคความหนืดได้ละ
สปาเกตตี้แบเรา
สปาเกตตี้แบเล้า โอเค
สปาเกตตี้แล้วก็เรา
ดูสิ
แบแล้วของเรา
โอเค รสดีแบบแบเล้าใช่ไหม คราวนี้ก็ใส่ครีมซอส เห็นไหมคะ
แล้วก็ can we show them how we eat?
เห็นไหมคะ
Bayern wollen Verfolger Leipzig vorne auf Abstand. Der Deal ist Teil einer Partnerschaft mit Sky.
เช็ดปากหน่อยค่ะ
Ab Mitte des Jahres wird dann auch die RTL-Streaming-Plattform TV Now über Sky Q
โอ้ย อเล็กซานดรา
เวลาสนุกแล้วค่ะ พบกันใหม่ที่หน้านะคะ
ลืมกด ไลค์ กด แชร์และก็กด ติดตามให้น้องแสนดีด้วยนะคะ เย้